ชีสก้อนกลมก็มีรสนิยมทางดนตรีเป็นของตัวเอง นอกจากนี้แนวเพลงที่แตกต่างกันยังส่งผลต่อรสชาติชีสที่แตกต่างกันด้วย ตัวอย่างเช่น เพลงฮิปฮอปทำให้ชีสมีรสและกลิ่นรุนแรง ในขณะที่ชีสที่ชอบเพลงโมซาร์ทจะมีรสนุ่มกว่า ฮะ ผู้ผลิตชีสบีดแวมเฟลอและทีมนักวิจัยวางชีสก้อนหนัก สิบ กิโลกรัมจำนวน เก้า ก้อน ลงในลังไม้แต่ละลัง ตลอดระยะเวลา หก เดือน ชีสแต่ละก้อนจะได้ฟังเพลงหนึ่งเพลงวนซ้ำต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันเกิดขึ้นได้ด้วยเครื่องแปลงสัญญาณขนาดเล็กที่ส่งคลื่นเสียงเข้าสู่ก้อนชีสโดยตรง โอเค ใครจะคิดว่ามีคนทำแบบนั้นล่ะ ชีสคลาสสิกได้ฟังเพลงโมซาร์ทและชีสร็อกฟังเพลงเลดเซปเลนชีส ambient ฟังเยลโลชีสฮิปฮอปได้ฟัง A Tribe Called Quest และชีสเทคโนฟังเพลง ยู วี ของเวริลและมีชีสก้อนกลมที่อยู่กับความเงียบด้วย นอกจากนี้มีชีสอีก สาม ชิ้นที่ได้ฟังเพลงแค่โทนเสียงความถี่สูง ปานกลาง และต่ำ นักวิจัยตรวจสอบชีสหลังจากนั้น และพบว่าชีสที่เปิดเสียงดนตรีมีรสชาติที่นุ่มกว่า เมื่อเทียบกับชีสที่อยู่เงียบๆ ชีสฮิปฮอปนั้นมีกลิ่นและรสชาติที่เข้มกว่าชีสชนิดอื่น คณะผู้เชี่ยวชาญด้านการทำอาหารได้ชิมชีสแบบปิดตา เพื่อให้แน่ใจว่าผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่แค่เรื่องของความชอบส่วนตัว และผลการทดสอบก็ตรงกับกลุ่มวิจัย เพื่อเจาะลึกลงไปในวิทยาศาสตร์เบื้องหลังเรื่องนี้ จึงมีการสำรวจทางชีวการแพทย์ ด้วยวิธีนี้นักวิจัยสามารถดูได้ว่าชีสมีความแตกต่างทางโครงสร้างจริงหรือไม่ สิ่งนี้มีศักยภาพทางการตลาดเช่นกัน ลองนึกภาพคุณอยู่ในร้านขายของชำและเลือกชีสตามผลลัพธ์ของดนตรีที่มันฟังสิ มันไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ ที่ผู้คนต่างต้องการชีสที่เพลิดเพลินไปกับเพลงบลูส์ ดนตรีบอลข่านและ เอ ซี ดี ซี หากดนตรีส่งผลต่อชีสก้อนกลม ดนตรีจะส่งผลอะไรกับเราบ้าง เราฟังมันเวลานอนอยู่ใต้ดวงดาว หรือเคาะเท้าตามจังหวะตอนอยู่ที่คลับ แต่เราอาจไม่คิดถึงวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังมัน หรือผลที่เกิดขึ้นกับสมองของเรา การผสมผสานระหว่างดนตรีและประสาทวิทยาศาสตร์ เป็นประเด็นร้อนในทุกวันนี้ มันทำให้เกิดการประสานกันระหว่างนักประสาทวิทยาและนักดนตรี ตัวอย่างเช่น นักประสาทวิทยาริชาร์ดเดวิดสัน และนักเปียโนแจ๊สเบนซิดแรน มุ่งเน้นไปที่แนวคิดเรื่องเวลา การวิจัยของพวกเขาแสดงให้เห็นว่าการอยู่กับปัจจุบันสามารถทำให้เรามีความสุขมากขึ้นได้ เดวิดสันกล่าวถึงการทดลองที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีประสบการณ์การทำสมาธิ เสียงสามารถดึงความสนใจของเราทำให้เราจดจ่ออยู่กับบางสิ่งได้ การทดลองอื่นเป็นการตรวจสอบปรากฏการณ์ของอาการตื่นเต้น ขนลุกจากดนตรี บางคนรู้สึกอินหรือขนลุกเมื่อฟังเพลงที่กระตุ้นการตอบสนองทางอารมณ์ นักวิจัยพบว่าโดปามีนถูกปล่อยออกมาในสมอง ในช่วงเวลาที่มีการตอบสนองทางอารมณ์อย่างรุนแรงต่อดนตรี หากดนตรีทำให้เกิดความสุขได้ ก็อาจมีนัยสำคัญต่อการศึกษา ชีววิทยา และสุขภาพ การทดลองโมซาร์ทเอฟเฟกต์ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นการสำรวจความเชื่อมโยงระหว่างดนตรีและ ไอ คิว การฟังเพลงโมซาร์ทชั่วคราว ช่วยเพิ่มความสามารถในการคิดเป็นภาพ กล่าวอีกนัยหนึ่งมันช่วยปรับปรุงประเภทการคิดที่จำเป็นสำหรับเกมเชิงกลยุทธ์ เช่นหมากรุก สิ่งนี้นำไปสู่โปรแกรมต่างๆในโรงเรียนของรัฐที่ออกแบบมาเพื่อเพิ่มความสามารถในการแก้ปัญหาของเด็กๆ ผ่านการศึกษาด้านดนตรี แต่บางคำถามก็ยังไม่มีคำตอบ ทำไมคนหนึ่งถึงรู้สึกอินกับดนตรี ในขณะที่อีกคนไม่รู้สึกอย่างนั้น ความชอบทางดนตรีดูเหมือนจะเกิดขึ้นตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์และได้รับอิทธิพลจากความทรงจำ การศึกษาและวัฒนธรรมของเรา เรื่องราวชีวิตของนักแต่งเพลง สามารถส่งผลต่อรสนิยมทางดนตรีของเราได้ด้วย การรู้ภูมิหลังของเพลงทำให้มันลึกซึ้งมากขึ้น และทำให้เข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์ของเพลง นอกจากนี้ยังมีคำถามที่น่าสนใจว่าดนตรีเป็นภาษาสากลหรือไม่ การบรรยายของเลนเนอร์ด เบิร์นสไตน์ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สำรวจแนวคิดเกี่ยวกับวากยสัมพันธ์ เสียง และลำดับทางดนตรีสากล ที่ถ่ายทอดความหมายเดียวกันในวัฒนธรรมต่างๆ แนวคิดนี้ได้รับการสนับสนุนจากแนวคิดที่ว่าดนตรีบางประเภทมีแรงดึงดูด และผลกระทบที่เป็นสากล การกล่อมเด็กเป็นเรื่องปกติทั่วโลก และส่งผลต่ออัตราการเต้นของหัวใจ และการหายใจในหน่วยดูแลทารกแรกเกิดวิกฤตในดนตรีบำบัดสมัยใหม่ การสั่นสะเทือนของเสียงถูกใช้เป็นเครื่องมือในการฟื้นฟู การศึกษาอีกชิ้นหนึ่งกล่าวว่า การฟังเพลงเศร้าหรือมีความสุข มีอิทธิพลต่ออารมณ์ของเรา และเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราสังเกตเห็นรอบๆตัว อย่างเช่น คนที่ฟังเพลงที่มีความสุข มักจะมีใบหน้าที่มีความสุขมากกว่า อย่างไรก็ตาม ผลกระทบจากดนตรีที่มีต่ออารมณ์ และการรับรู้นั้นแตกต่างกันไปในแต่ละคน แม้ว่าบางคนอาจจะรู้สึกแย่ลงจากการฟังเพลงเศร้า แต่บางคนรู้สึกโล่งใจมากกว่า นอกเหนือจากอารมณ์ความรู้สึกแล้ว ดนตรียังมีอิทธิพลต่องานในแต่ละวันด้วย การเป็นแบบนี้ได้ คุณต้องมีส่วนร่วมกับดนตรี การเต้นรำ หรือการเข้าร่วมงานดนตรีสามารถช่วยเพิ่มความสุข และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จังหวะของเพลงยังส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานด้วย คุณอาจสังเกตเห็นว่าดนตรีที่มีจังหวะเร็วกว่า ทำให้เรามีพลังระหว่างการทำกิจกรรมเดิมๆ หรือซ้ำซากจำเจ แล้วสัตว์ล่ะ ก็นะ ในการศึกษาวิจัยปี สองพันสิบห้า นักวิจัยพบว่าแมวมีความชอบทางดนตรีเป็นของตัวเอง แม้ว่าพวกมันอาจเมินเฉยต่อดนตรีที่มนุษย์ฟัง แต่พวกมันก็ตอบสนองต่อท่วงทำนองที่ออกแบบมาเพื่อหูของเจ้าเหมียวโดยเฉพาะ ผู้เขียนเพลงสำหรับการศึกษานี้อธิบายว่า พวกเขาไม่ได้พยายามเลียนแบบเสียงแมว พวกเขามีเป้าหมายในการสร้างดนตรีที่มีระดับเสียง และจังหวะที่ดึงดูดพวกแมว พวกเขาเปิดเพลงของแมวที่แต่งขึ้นเป็นพิเศษสองเพลง และได้รับปฏิกิริยาตอบกลับอันอบอุ่นหัวใจ อย่างเช่นการส่งเสียงเปอ เดินไปหาลำโพง และแม้แต่การเอาตัวเข้ามาถูไถเล็กน้อย ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยนความสนใจจากแมวมาเป็นนกแก้วบ้าง ไม่ไม่ใช่จิมมี่บัฟเฟ่แพรอตเฮดแต่เป็นนกจริงๆ การศึกษาของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดปี สองพันเก้า ชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างการล้อเลียนเสียงร้อง และจังหวะดนตรีในสัตว์ พูดง่ายๆก็คือ หากสัตว์สามารถเลียนแบบเสียง โดยใช้เสียงของมันได้ มันก็มีจังหวะในหัวใจเช่นกัน นักวิจัยถึงขั้นใช้ YouTube เปลี่ยนมันให้เป็นฟลอร์เต้นรำเพื่อใช้ในการทดลอง พวกเขาปรับวิดีโอสัตว์ที่เคลื่อนไหวเป็นจังหวะให้เล่นช้าลง ผลลัพธ์น่ะเหรอ นกแก้ว สิบสี่ สายพันธุ์สามารถเลียนแบบเสียงได้ ใครจะรู้การโพสต์วิดีโอนกแก้วของคุณที่กำลังฟัง Daft Punk จะมีประโยชน์มากกว่าเป็นวิดีโอสัตว์โลกน่ารักเฉยๆ ตอนนี้ถึงเวลาของวัวแล้ว เช่นเดียวกับเรา วัวก็มีแนวเพลงที่ชอบเวลาที่อยากผ่อนคลาย ในการศึกษาปี สองพันหนึ่ง มีการเปิดเพลงที่มีจังหวะแตกต่างกันให้วัวกลุ่มหนึ่งฟัง โดยมีเพลงท่วงทำนองช้าๆ เช่น Everybody Hurts ของ อาร์ อี เอ็ม และ Pastoral Symphony ของ Beethoven และเพลงที่เร็วกว่ารวมถึง Space Cowboy ของ Jamiroquai และ Size of a Cow ของ The Wonder Stuff ก็เข้าท่านะ วัวชอบทำนองช้าๆ และผ่อนคลาย หลังจากฟังไป สิบสอง ชั่วโมง การผลิตน้ำนมเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อคุณเปิดดนตรีคลาสสิกให้จระเข้ฟัง มันค่อนคล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองของนก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เวลาที่ได้สัมผัสกับสิ่งเร้าที่ซับซ้อน จระเข้เป็นสัตว์โบราณที่น่าทึ่ง พวกมันเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกไดโนเสาร์กับนกในปัจจุบัน การทำความเข้าใจว่าระบบประสาทของมันมีปฏิกิริยาอย่างไรทำให้เราทราบได้ว่าระบบนี้มีการพัฒนาอย่างไรเมื่อเวลาผ่านไป คุณอาจเคยได้ยินว่าดนตรีส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืช คุณคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม ความจริงยังคงเป็นประเด็นถกเถียงอยู่ แนวคิดที่ว่าดนตรีมีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตของพืช ได้รับความนิยมจากการตีพิมพ์หนังสือ The Secret Life of Plants ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หนังสือเล่มนี้กล่าวถึงความสัมพันธ์ทางร่างกาย อารมณ์ และจิตวิญญาณของพืช และมนุษย์ รวมถึงการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ที่บอกเป็นนัยถึงผลเชิงบวกของดนตรีต่อการเจริญเติบโตของพืช การศึกษาแรกสุดชิ้นหนึ่งดำเนินการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ต้นเทียนดอกได้ฟังดนตรีคลาสสิก และมีอัตราการเติบโตเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม มีการศึกษาที่คล้ายกัน ซึ่งพืชได้ฟังดนตรีรากะให้ผลผลิตมากกว่าค่าเฉลี่ยของผลผลิตทั้งหมดในประเทศ ยี่สิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นักวิจัยได้ทดลองใช้เครื่องดนตรีต่างๆ กลับกลายเป็นว่าไวโอลินมีประสิทธิภาพมากที่สุด วิศวกรยูจีนแคนบี้ได้ทำการทดลองด้วย เขาเปิดไวโอลินโซนาต้าของบาร์กให้ทุ่งข้าวสาลีฟัง บูม ผลผลิตเพิ่มขึ้นถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นักวิจัยโดโรธี รีโทแลกได้ทำการทดลองกับดนตรีประเภทต่างๆ ทั้งคลาสสิก แจ๊ส และร็อก ต้นไม้ที่ได้ฟังเพลงที่ผ่อนคลาย จะเติบโตไปในทิศทางของลำโพง ในขณะที่พืชที่ได้ฟังเพลงร็อกที่ดุดัน จะเติบโตออกห่างจากลำโพง หลักการของทฤษฎีคือ พืชแสดงการตอบสนองอย่างอ่อนไหวต่อเสียงเพลงที่พวกมันได้ยิน พวกมันถูกกระตุ้นโดยการสั่นสะเทือนของคลื่นเสียง ซึ่งส่งผลต่อสิ่งต่างๆ เช่น การเคลื่อนที่ของสารอาหาร และออร์แกเนลในของเหลวจากพืช แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อ ผู้ที่คลางแคลงใจบางคนแย้งว่าจำเป็นต้องมีการวิจัยเพิ่มเติม โดยต้องมีการควบคุมสภาพการเจริญเติบโตอย่างเข้มงวดมากขึ้น เช่นแสง ดินและน้ำ ก่อนที่เราจะสามารถเชื่อมโยงดนตรีกับการเจริญเติบโตของพืชได้ หรือบางทีพวกมันอาจจะแค่ร้องเพลงบลูส์ก็ได้